รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับบันเทิงทีวีและมหานครข่าว โดยการสนับสนุนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และมิสเตอร์โยฮันนิสโฟฮิส จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศคนดีจิตอาสาครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 และพิธีมอบรางวัลสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทย ประจำปี 2564 ถึง 2565 โดยปีนี้นายชยุทธเมธาวิชิตชัย ประธานชมรมผู้สื่อข่าว และกัลยาณมิตรกลุ่มจริงใจสายบุญ รับรางวัลพิเศษ สาขานักข่าวจิตอาสา
ยินดีนะครับที่ได้มามอบรางวัลให้กับสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทย ซึ่งก็ทุกคนที่ได้รับรางวัลก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่าทำหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคมนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งมานะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีก็อยากสนับสนุนต่อนะก็จะพยายามสานต่องานซึ่งดีๆของท่านผบ.ตร.คิดอยู่แล้วนะครับว่าอยากจะทำโครงการทำดีให้รางวัลส่งเสริมขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจและก็ประชาชนที่ช่วยเหลืองานตำรวจเพื่อให้เกิดแรงผลักดันให้ทำให้มีคนอยากทำความดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สุดสัปดาห์ในเครืออมรินทร์กรุ๊ปจัดงานมอบรางวัลสุดสัปดาห์บิวตี้อวอร์ด 2022